วันนี้เราจะมาลองสุ่มวงล้อกัน มาเริ่มขั้นที่หนึ่ง อูอีอีอาอีอาอูอีอีอีอาอีอูอีอีอาอีอาอูอีอีอีอาอีอูอีอีอาอีอาอูอีอีอีอาอี อูอีอีอาอีอาอูอีอีอีอาอีอูอีอีอาอีอาอูอีอีอีอาอี ไปอีกครั้งหนึ่ง วิดพื้นเหรอ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาแล้ว อีกรอบ กระโดด ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ดูคอมเมนต์ โอเค ไม่มีเลย จระเข้ เคยเล่นปลูกสวน มีไม่กี่บาทเองเหรอ เรื่องของกู เรื่องของกูอะ เรื่องของกูเว้ย เรื่องของกู เรื่องของฉัน เรื่องของฉัน ก็มันไม่มีตังค์แล้ว ไอ้นี่ใครเนี่ย มาแล้วเราบอกเลย เล่นเก้าอี้ เฮ้ย หนึ่ง สอง มาแล้ว น้องก็ทำไม มันอีกรอบหนึ่ง เอามันอีกรอบหนึ่ง
พี่ไปกินข้าว
กิน หมอน
พี่ไปกินข้าว
ไปกินข้าวก่อน ลบออก ไอ้ควาย ไอ้ควาย จบคลิปซะ